กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยค 6 บาลีศึกษา 6 ด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มาแปลกันต่อนะครับ สมันตปาสาธิกาหน้า 128 ยะทิปนะเรนังขุททกังเป็นต้นไป ปนะท่าเรนังที่หลีกเล้น ขุททกัง มีขนาดเล็ก เท่าสีมา มีขนาดเล็กเท่าสีมาขนาดเล็กที่สุด แต่ถ้าที่หลีกเล้น เล็กขนาดเท่าสีมาที่เล็กที่สุดนะ สีมาในภายหลังอะเล็กและยังเท่ากับสีมาที่มีขนาดเล็กที่สุดแห่งสีมาทั้งหมดนะมั้งเท่าสีมาขนาดเล็กที่สุด อุปริสีมาสีมาข้างบน มหตีใหญ่ สีมาที่ตั้ง ครอบนะท่วมทับเนี่ยสีมาที่ตั้งครอบที่หลีกเล้นนั้น โอตรติย่อมยังลงไปถึงอะทะเลนางท่าที่หลีกเล้น อติขุททกังเล็กเกินไป สีมัปปมานังนโหติไม่ได้ขนาดเท่ากับสีมา ไม่ได้ขนาดเท่ากับสีมา สีมาโอตรติ สีมาย่อมมีเฉพาะข้างบนเท่านั้น สีมาอุปริโหติย่อมมีข้างบนเท่านั้นนโอตรติไม่ยังลงไปข้างล่าง ถ้าภูเขามีสันฐานดังพางพานงูนั่น ดังพังพานงูนั่นขึ้นมาเองนะครับ นี่นะครับตามโยชนานะครับภูเขาที่มีสันฐานดังพังพานงูสัปปะพนะปะพโต พิชิตวากับตปตินะครับ พัง ตกลงไปเองครึ่งหนึ่งตักตกพังลงไปเองครึ่งหนึ่งจากที่นั่นมั้งตะโตตัวเนี้ยไม่เห็นท่านแปลนะแม้ถ้าได้ประมาณสีมา หรือมีขนาดเท่าประมาณสีมาเนี่ยนะได้ประมาณสีมา ส่วนที่ตกลงไปในภายนอกสีมาโหติไม่จัดเป็นสีมาอยากดูนะประโยคนี้ครับต้องดูรายละเอียดหน่อยหนึ่งครับดูที่โยชนาเขาว่ายังไงนะอ๋อตะโตตัวนี้เขาให้แปลเป็นสัปปะพนะปะพะโตนะปะพะตะโตปะพะตะโต ถ้าภูเขามีสัณฐานดังพังพานงูนั้น พังตกลงมาเองครึ่งหนึ่ง ถ้าได้ประมาณสีมา แม้ถ้าได้ประมาณสีมา แม้มีขนาดสีมาหรือประมาณสีมานะ ถ้าได้ขนาดสีมา เอ๊ะ สเจตัวนี้ทำไมมันเหมือนมันวางไว้ตัวที่สอง ครึ่งหนึ่ง อสีมา ดูตามโยชนานะครับ พังตกไปเองครึ่งหนึ่ง ที่เป็นสีมาทั้งกึ่งนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นประธาน พังครึ่งหนึ่ง ปฏิตกไปในภายนอก ตกไปในภายนอก หากว่าเจ หากว่ามีประมาณสีมา แม้ได้ขนาดสีมา ตรงนี้นะ มันก็ขึ้นเจมานะครับ ไม่ใช่สเจนะ เจเนี่ยวางไว้ตัวที่สองได้ ก็เป็นสีมาปะมานังเจปินะ แม้หากว่ามีประมาณสีมาครับ ที่ตกลงไปนั่นน่ะ ตกลงไปภายนอกนั่นน่ะ แม้มีขนาดสีมานะครับ ปฏิตัง ส่วนที่ตกลงไปภายนอก อสีมาโหติ ไม่จัดเป็นสีมา นี่ครับ แบ่งประโยคอย่างนี้นะ ตามโยชนานะครับ เดี๋ยวแปลไม่หมด สีมัปปมานังนี่ก็ขึ้นเจกโหติมานะครับ เจกโหติ หนึ่งประโยคเลยนะ ยะภิ ภิว่า แต่ส่วนที่ อ๋อ มีทั้งปณะทั้งยะภินะ ปฏิ ปณะ แต่ อปติตัง ส่วนที่ไม่ตกลงไป ยะทิ สีมัปปมานัง ถ้าได้ขนาดสีมา สีมาโหติ ก็ยังคงเป็นสีมา ก็แปลล้มเยอะเลยนะ แล้วก็แปลย่อด้วย ขันธสีมา เป็นพื้นที่ลุ่ม นีจังวัตถุโหตินะ เป็นวัตถุต่ำ นีจะวัตถุกา ขันธสีมา ขันธสีมานี่ทอมันโทนะ เป็นที่ลุ่ม พูนถมขันธสีมานั้น ตังปูเรตวา พูนถมขันธสีมานั้น ทำให้เป็นที่สูง อุจจวัตถุกัง สีมาก็เป็นสีมาตามเดิม อันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นนามนะ ถ้าจะขึ้นนามกับภิกษุทั้งหลายนะครับ ทีนี้ลองดูว่าเนื้อความมันโยงกันมาได้ไหม มันห่างไกลไปไหม ถ้ามันห่างไกลไปแล้วก็ต้องขึ้นนะครับ ขึ้นประธานมาที่กโรนติ ถ้าเนื้อความมันยังพอส่งกัน เนื้อความมันส่งกัน เกี่ยวโยงกัน พอฟังรู้เรื่องก็ไม่ต้องขึ้น แต่ถ้าไม่รู้เรื่อง งงๆ ก็ต้องขึ้นประธานมานะครับ กโรนติชนทั้งหลาย เคหัง ทำเรือนสีมายะในสีมาหรือว่าสร้างเรือนนะชนทั้งหลายสร้างเรือนในสีมา เรือนนั้น สีมัทกังก็เป็นอันตั้งอยู่ในสีมาด้วย ชนทั้งหลาย ขุด อันนี้ก็ขึ้นชนซ้ำมาอีกนะ ชนทั้งหลายขุดสะโบกกรณีในสีมา สีมานั้น ก็ยังคงเป็นสีมาอยู่นั่นเอง คือหมายความว่าถ้ามีใครเขามาลุกพื้นที่ที่เคยปลูกพัทธสีมาเอาไว้อะ แม้ว่าจะเอาบ้านเรือนมาปลูกมาสร้าง อยู่ในเขตสีมาสีมาก็ยังคงเป็นสีมาก็คือยังเป็นเขตของวัดอยู่ไม่สามารถจะลุกได้นะครับ เมื่อจะมาขุดสระหรือจะมาสร้างบ้านเรือนไว้ก็ตามสีมาก็ยังคงเป็นสีมานะครับอย่าลืมขึ้นสีมามาด้วยนะครับสีมายะเนี่ยขึ้นสีมามามิฉะนั้นมันจะงงนะครับ โอโคห่วงน้ำโอทริตวาคัจติไหลผ่าน ไหลท่วมก็ได้ ไหลท่วมมณฑลสีมาไป จะผูก แคร่ อัตกังอัตตังเนี่ยนะบางทีก็เป็นอัตกังบางทีเป็นอัตตังนะผูกแคร่ไว้ที่โลงสีมา ทำก็ควร ทำสังฆกรรมนะกรรมังตัวเนี้ยทำสังฆกรรมก็ควร คือขณะที่ทำสังฆกรรมนั้นมันกำลังท่วมนะ จะผูกแม่แคร่ตั้งเอาไว้ให้พระได้นั่งนะนั่งบนแม่แคร่นั้นแล้วก็ทำสังฆกรรมกันจนจบก็ยังใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้นะครับ อุมมังคะนาทีแม่น้ำมีอุโมงค์ คือหมายความว่าในแม่น้ำนั้นอ่ะมันข้างล่างมันมีอุโมงค์เข้าไปหรือว่าแม่น้ำมันไหลผ่านถ้ำก็ได้แล้วมันมีอุโมงค์ข้างใน แม่น้ำมีอุโมงค์อยู่ ข้างใต้สีมา ใต้สีมาลงไปสีมาอยู่ข้างบนสมมติว่าผูกสีมาไว้เหนือแม่น้ำนะแต่ใต้แม่น้ำนั้นนะมันมีอุโมงค์อยู่ พอมันมีอุโมงค์เนี่ยภิกษุที่มีฤทธิ์นั่งอยู่ในแม่น้ำมีอุโมงค์นั้น นะอิทธิมาภิกขุตัตถะสีทติทีนี้จะทำสังฆกรรมได้ไหมมาดูประโยคข้างล่างนะ ถ้าแม่น้ำนั้น ไหลผ่านไปก่อนถ้าแม่น้ำนั้นไหลผ่านไปก่อน สีมา ผูกทีหลัง ไม่ยังกรรมให้เสีย แม่น้ำมีก่อนว่างั้นเถอะแม่น้ำมีก่อนอุโมงค์ อุโมงค์มีทีหลังก็บอกว่าแม่น้ำนั้นไหลผ่านไปก่อน สีมาผูกทีหลังแม่น้ำไหลก่อนสีมาผูกทีหลัง ก็ไม่ยังกรรมให้เสียคือพระที่นั่งอยู่ในอุโมงค์นั้นน่ะ อุโมงค์อยู่ข้างล่างแล้วก็เขาทำสังฆกรรมกันข้างบนผืนน้ำอ่ะข้างบนที่ผิวน้ำนะ อาจจะทำในเรือหรือทำในแพอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ว่าข้างใต้แพนั้นน่ะมันมีถ้ำอยู่อุโมงค์อยู่แล้วมีภิกษุอยู่ในนั้นแม้ว่า จะอยู่ในสีมาก็ตามไม่ยังกรรมให้เสียเขาว่างั้นไม่ยังกรรมให้เสียแม่น้ำนั้นไหลผ่านไปก่อน ถ้าผูกสีมาก่อน คือบริเวณตรงนั้นนะมันยังไม่ใช่แม่น้ำนะเขาทำพิธีผูกสีมากันก่อน แม่น้ำไหลผ่านทีหลังเขาหลังแม่น้ำมันไหลบ่ามาเป็นมาติกาเหมืองฝายนะมันไหลผ่านไหลผ่านจนขยายใหญ่โตมโหฬารเป็นแม่น้ำภิกษุ ยังทำกรรมภิกษุนั้นยังกรรมให้เสีย กำเริบเลยนะคือให้เสีย นะครับ ผูกสีมาก่อนแม่น้ำผ่านมาทีหลัง ถ้าภิกษุยังอยู่ในถ้ำ แล้วพระสงฆ์ทำกรรมบนแพบนเรือ อย่างนี้กรรมเสียกรรมเสียเพราะภิกษุอยู่ในสีมานะครับ ต้องดูว่าแม่น้ำนั้นมีมาก่อน หรือมามีมาหลัง ถ้าแม่น้ำมีก่อน แม่น้ำมีก่อนผูกสีมาทีหลังกรรมไม่เสีย แต่ถ้าผูกสีมามาก่อนแล้วน้ำมาท่วมจนกลายเป็นแม่น้ำ ภิกษุ นั้นยังอยู่ในถ้ำทำสังฆกรรม ภิกษุที่อยู่ในถ้ำก็ทำให้กรรมเสียก็เรียก อะไรอ่ะเหมือนอะไรคนเข้ามาในภิกษุเข้ามาในเขตของสีมา ต้องไปเรียกท่านขึ้นมา ให้อามานัตนั่งในหัตถบาทนะกรรมถึงจะไม่เสีย อันหนึ่งภิกษุผู้สถิตอยู่ก็คือผู้อยู่นั่นแหละภิกษุที่อยู่หรือยืนอยู่ ภายใต้แผ่นดิน ภายใต้พื้นดิน ย่อมยังกรรมให้เสียเหมือนกัน ย่อมยังกรรมให้เสียเหมือนกัน ทีนี้ถ้าใต้ดินมันมีถ้ำอยู่ แล้วภิกษุก็เป็นนั่งอยู่ในถ้ำนั้นน่ะไม่ว่าจะผูกพัทธสีมาจะผูกทีหลังอยู่แล้ว ผูกสีมาทีหลังนะแต่เป็นพื้นดิน ต้องเอาภิกษุนั้นเข้ามาในหัตถบาทนะไม่กรรมเสีย ก็ต้นไทรมีอยู่ในลานขันธสีมา ในลานในโรงในลานเนี่ยนะในโรงหรือในลานนะครับสีมะมาละเกปะนะวัตตรุโขโหติ ก็ต้นไทรมี ในลานสีมา ตัสสะสาขากิ่งของต้นไทรนั้น นิคตะปารโหวาหรือย่านไทร ที่ยื่นไปจากต้นไทรนั้นที่ยื่นออกไปจากต้นไทรนั้น อาหัจจะนะครับ ตั้งจดต้นไม้ ตั้งจดต้นไม้ทำไมก็ไม่ยอมแต่เราเรือนะจดต้นไม้เป็นต้น ขึ้น หรือจะจดก่อนก็ได้จดต้นไม้ เป็นต้น ต้นไม้ที่เกิดเองอ่ะจดต้นไม้ที่เกิดเองในมหาสีมาที่เกิดเองเป็นต้นในมหาสีมานั้นตั้งอยู่ พึง ชำระมหาสีมา ให้หมดจดแล้วจึงทำสังฆกรรม หรือ ตัด กิ่งไทร หรือตัด กิ่งและไทรเหล่านั้นเสีย กระทำให้ ตั้งอยู่ภายนอกก็ได้ อารุหะภิกขุภิกษุผู้ขึ้นไป บนกิ่งไม้ ที่ไม่จรดกัน นาหัจจะที่ไม่จดกันขึ้นไปบนกิ่งไม้ที่ไม่ จดกันกิ่งไม้ที่ไม่จดกันเป็นต้น ไม่รู้ว่าเป็นต้นตัวนี้มันแยกออกจากกันหรือเปล่าถ้าไม่แยกก็ออกทีหลังนะเป็นต้นทีหลัง ควรนำเข้า มาควรนำเขามาเข้าหัตถบาทควรนำเข้ามาสู่หัตถบาทนะ อะไรเป็นประธานเนี่ยอาเนตโพ ควรนำเขาเข้ามาสู่หัตถบาทอ๋อถูกละอารุหะนี่แหละเป็นประธานครับควรนำเข้ามาสู่หัตถบาท อารุหะภิกขุเป็นประธาน เอวังด้วยประการอย่างนั้น สาขาวากิ่ง ของต้นไม้ ธรรมชาตินะชาตะเนี่ย กิ่งของต้นไม้ธรรมชาติ อ๋อที่เกิดครับกิ่งของต้นไม้ที่เกิดในมหาสีมาและย่านไทร ก็ดีย่านไทรก็ดี ย่อมตั้งอยู่ในลานสีมา ในลานแห่งขันธสีมาอันนี้ก็ใส่ขันมาด้วยนะ ดังที่กล่าวมาแล้วโดยในที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละ วุตตะนเยนะโดยในที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละ พึงชำระสีมากระทำสังฆกรรมเถิด นี่เขาก็ละไอ้ตัวนักพิกตาไปนะครับหน้า129ว่าหรือ จะตัดกิ่งและย่านไทรเหล่านั้นกระทำไว้ กระทำให้ตั้งอยู่ข้างนอกก็ได้ หากว่า เมื่อ สงฆ์ กริยมาเน เมื่อสงฆ์กำลังทำกรรม กริยมาเนตัวนี้มันยิระปัจจัยกตุวาจกนะ กรรมวาจกดิ ขั้นเมื่อกรรมอันสงฆ์ก็ทำอยู่อะ เมื่อสงฆ์กระทำกรรมในโรงสีมา โรงได้ย่านได้นะตัวเนี้ย ในย่านขันธสีมาเติมขันเข้ามาอีก โกจิภิกขุภิกษุบางรูป นั่งอยู่บนกิ่งไม้ นี่นะนิสีทตินะครับ นั่งอยู่บนกิ่งไม้ ที่ทอด ขึ้นไป บนอากาศเวหาเนี่ยนะนั่งบนกิ่งไม้ที่ทอด อยู่บนอากาศ ยื่น เข้าไปในย่านสีมา คือมันยื่นเข้าไปในย่านสีมาด้วยนะในโรงสีมาด้วยไอ้กิ่งตัวเนี้ยครับ ปาทาวาอัสสะเท้าของเธอ ภูมิคตาโหนติถึงภาคพื้นก็ดี นิวาสนะปารุปนางผ้านุ่งและผ้าห่ม สบงและจีวรนะผ้านุ่งและผ้าห่มสบงและจีวร ภูมิงผุสติถูก ภาคพื้นก็ดี กัมมังกาตุงนะกโลติไม่ควรทำกรรม ละอนาภิกตาไปนะครับ เดี๋ยวก็แปลกรรมเดี๋ยวก็แปลสังฆกรรมนะ แต่ จะให้เธอยก ผ้ายกเท้า ยกเท้าทั้งสองและ สบง และสบงจีวรขึ้น แล้วทำกรรมก็ควร แล้วทำกรรมก็ควร กรรมตัวนี้กาตุงแล้วทำเนี่ยหมายถึงทำกรรมก็ใส่กรรมเข้ามาด้วย เวทิตพังบัณฑิตพึงทราบ ลักขณังลักษณะอีทางนี้ ปุริมนเยนะโดยในก่อน แปลไม่ได้ดูโยชนานะค่อยๆแกะไปโยชนาก็จะแปลยากนิดนึง ส่วน เนื้อความที่แปลกันมีดังต่อไปนี้ อายังปณะวิเศษโสโยกอัตโถเข้ามา จะให้เธอยกขึ้น แล้วทำกรรม ในขันธสีมานั้นณวัตติย่อมไม่ควร ต้องนำเธอ มาเข้าหัตถบาท นำเธอเข้ามาเข้าไปยังหัตถบาทก็ได้ เข้ามา สู่หัตถบาทเนี่ยนะต้องขึ้นโสเข้ามา ต้องนำเข้ามาหัตถบาทจะละก็ได้นะถ้าเรารู้ว่ามันเนื้อความมันแปลแล้วรู้เรื่องอะถ้าไม่ได้ก็ใส่โสเข้ามา ต้องพินิจพิจารณาคำแปลดีๆนะ คือขึ้นมาเต็มๆไม่ได้ก็ว่าเดี๋ยวมันจะสำนวนอ่อนฉะนั้นมันก็ละมั่งขึ้นมั่งนะไอตัวประธานเนี่ย แปลแล้วเข้าใจไหมถ้าเข้าใจก็ไม่ต้องใส่ประธานถ้าแปลแล้วงงๆก็ใส่ประธานเข้ามาด้วยนะครับ ถ้า ภูเขา ตั้งอยู่ใน สีมาตั้งอยู่ภายในสีมา ตั้งอยู่สีมาในภายในนะก็รวบภายในมาก่อนถ้าภูเขาตั้งอยู่ภายในสีมาตั้งอยู่ภายในสีมา ตั้งอยู่ในสีมามีในภายในอะไรเงี้ยนะครับ สูงตรงขึ้นไป ย่อมไปตรงนะสูงตรงขึ้นไปย่อมไปตรง ภิกษุ ยืนอยู่บนภูเขานั้น ต้องนำมาเข้าหัตถบาท ภิกขุผู้อยู่บนภูเขานั้นต้องนำ มาเข้าหัตถบาทเนี่ยประธานอยู่นี่นะ แม้ภิกษุ แม้ในภิกษุปวิเถเนี่ยนะแม้ในภิกษุผู้เข้าไป ข้างในภูเขาด้วยอิทธิฤทธิ์ ก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน แท้จริง สีมาที่สงฆ์ ผูกเท่านั้น พัชมานานะ แท้จริงสีมาที่สงฆ์ผูกเท่านั้น ณโอตรติไม่ครอบถึงประเทศ ที่ไม่ได้ประมาณที่ไม่ได้ประมาณที่เว้นจากประมาณ ไม่ได้ประมาณหรือที่เว้นจากประมาณ วัตถุไม่เลือกชนิดหรือวัตถุชนิดใดชนิดหนึ่ง วัตถุไม่เลือกชนิดไร ที่เกิดขึ้น ภายในพัทธสีมาอันนี้สีมาที่ผูกแล้วนะก็จะเรียกว่าพัทธสีมา ยังกินจิยัตถกัตถจินะ วัตถุไม่เลือกชนิด ที่เกิด ในพัทธสีมา คะตังถึงกันเข้า ถึงกันเข้านะ ด้วยการผูกเนื่องเป็นอันเดียวกัน อ๋ออันนี้แปลว่าในที่แห่งใดแห่งหนึ่งตัวนี้นะ ฉะนั้นวัตถุไม่เลือกชนิดก็คือยังกินจินั่นแหละ ตัวนี้แปลว่าในนะครับ ในที่ใดที่หนึ่ง ย่อมถึงการนับว่าเป็นสีมาทั้งนั้น หรือเราจะแปลว่านับว่าเป็นสีมาทั้งนั้นก็ได้ไม่ต้องมีคำว่าถึงก็ได้นะนับว่าเป็นสีมาทั้งนั้นอย่างนี้ก็ได้แปลได้สองแบบ วินิจฉัยในบทว่าติโยชนะปรมังนี้ สีมาชื่อว่ามีสามโยชน์เป็นอย่างยิ่ง ติโยชนะปรมาโยกสีมามาเดี๋ยวจะเพาะวิเคราะห์ว่าตรงนี้นะ เพราะ คือได้มั้ง หรือจะแปลว่าเพราะ สีมาชื่อว่ามีสามโยชน์เป็นอย่างยิ่ง มันแปลข้างในก่อนก็ได้นะ สามโยชน์เป็นอย่างยิ่ง สามโยชน์เป็นอย่างยิ่งเป็นประมาณ แห่งสีมา ประมาณังเอติสา สามโยชน์เป็นอย่างยิ่งเป็นประมาณแห่ง เป็นอย่างยิ่งอย่างสูงมั้ง สามโยชน์ สามโยชน์เป็นประมาณแห่งสีมานั่นเป็นอย่างสูง เพราะเหตุนั้น สีมานั้น ชื่อว่ามีสามโยชน์เป็นอย่างยิ่ง เนี่ยนะแปลเข้านะครับ จริงๆต้องว่าเพราะวิเคราะห์แหละตรงเนี้ยถ้าเราจะแปลเข้าอะนะ สีมาชื่อว่ามีสามโยชน์เป็นอย่างยิ่งเพราะว่า มีสามโยชน์ เป็นอย่างสูง ไอตัวเอติสาเราก็จะไม่แปลแล้วนะเพราะเราแปลเข้าแล้วเราจะทิ้งประธานทิ้งนาม ตั้งนะครับ มีสีมามีสามโยชน์ สีมามีสามโยชน์เป็นอย่างยิ่งนั้น ไอเนี้ยโยกสีมาเป็นประธานมาด้วยนะสีมาเป็นอิทธิลิง ส่วนติโยชนะปรมังเนี่ยเป็นนับวงอยู่อย่างนี้นะโยกอิทธิลิงเข้ามาเป็นประธาน สีมานะครับ สัมมัณณิตัพพา สีมานั้นภิกษุผู้จะสมมุติ สัมมันนันเตนะนะ สีมานั้นขึ้นมานะครับ เข้ากับสัมมัณณิตัพพา ภิกษุที่จะสมมุติ ต้องตั้ง ต้องอยู่ ต้องอยู่ก็คือต้องยืนนะ แปลว่าอยู่ก็ได้ ยืนก็ได้ ต้องยืนอยู่ตรงกลาง หรือยืนอยู่ในท่ามกลาง แล้วสมมุติในทิศสี่ทิศ ยถาตัวเนี้ย ตาม ก็แปลว่าโดยใช่ไหม โดยที่ มีทิศละกึ่งโยชน์ ต่อมีเอวังฉันใด โดยประการที่ แต่ละมันก็ต้องว่าโดยประการที่นะ ภิกษุจะสมมุติ ต้องดำรงอยู่ตรงกลาง แล้วจึงสมมุติ ตัวนี้โดยประการที่นะครับ เอวังกับยถา แล้วจึงสมมุติ โดยประการที่ในทิศทั้งสี่ มีทิศละกึ่ง มีทิศละโยชน์ มีทิศละกึ่งโยชน์ กึ่งโยชน์ กึ่งโยชน์นะ โยชน์กึ่งโยชน์กึ่งยังงงนะเนี่ย วัดจากที่ตนอยู่นั้นออกไป แต่ถ้ายืนอยู่ในตรง ยืนอยู่ท่ามกลาง แล้ว วัดออกไปนะ กโรนตินะ วัดออกไปทิศละ 3 โยชน์ เอกะทิสโตนะ วัดออกไปทิศละ 3 โยชน์ ดูดีนะ ใครปล่อยห่าง วัดออกไปทิศละ 3 โยชน์ ย่อมรวมเป็น 6 โยชน์ เช่นนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เลยนะ ทีเนี้ยประธานเราก็จะงงใช่ไหม การกระทำอย่างนั้นใช้ไม่ได้นี่นะครับ โยชนาก็ให้ขึ้นตัสมาตังกาลนังเข้ามานะครับ ตรงนี้ทำอย่างนั้นใช้ไม่ได้นะครับ แต่ตามโยชนาอีกทีหนึ่งนะ แต่ถ้าภิกษุนั่นแหละ ที่เป็นประธานของกโรนติ แต่ถ้ายืนอยู่ตรงกลาง วัดออกไปทิศละ 3 โยชน์ นี่ประโยคนึง ชโยชนาโหนติ รวมเป็น 6 โยชน์ เพราะเหตุฉะนี้ เพราะเหตุฉะนี้ เพราะเหตุนั้นนะ เพราะเหตุฉะนี้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ตรงนี้อิติก็แปลเป็นตัสมานะ เพราะฉะนั้นการกระทำนั้น นวัตติ ใช้ไม่ได้นะ โอเค ภิกษุจะสมมุติสีมาสี่เหลี่ยมเท่ากัน ใส่ผู้มาด้วยก็ได้นะ ภิกษุสามัณนันเตนะ ภิกษุจะสมมุติสีมา จตุรัสสังวา สี่เหลี่ยมเท่ากัน สี่เหลี่ยมจัตุรัส จะสมมุติสีมาสี่เหลี่ยมจัตุรัส ติโกณังวา หรือสามเหลี่ยม พึงสมมุติ โดยประการที่นะครับ ยถาตถา โดยประการที่วัดจากมุม โกณโตเนี่ยนะ จากมุม วัดจากมุมหนึ่งไปถึงมุมหนึ่ง ได้ระยะ 3 โยชน์นะครับ เนี่ยเป็นยถาตถา ยถาเอวัง วัดจากมุมหนึ่งถึงมุมหนึ่งเป็น 3 โยชน์นะครับ ได้ระยะ 3 โยชน์นะ ติโยชนังโหติ ถึงจะใช้ได้นะครับ แต่ก็ถ้าให้ที่สุดรอบแห่งใดแห่งหนึ่งเกิน 3 โยชน์ไป สเจหินะ ก็ถ้าหิก็สเจ ถ้าว่า <coughs> อติกาเมติเนี่ยนะ ให้ที่สุดรอบ นี่นะ น่าจะเป็นกาลิตนะ ตติยากาลิตะ ให้ล่วงไป หรือจะแปลว่าโดยก็ได้มั้ง ถ้ายังโยชน์ 3 อะไร โดยรอบอะไรเงี้ย เขาก็แปลปริยันเตนะนั่นเลย เอาความนะครับ ให้ที่สุดรอบ เยนะเกนะจิ แห่งใดแห่งหนึ่ง ล่วงเกินไป เขาต้องการจะใส่ล่วงไปด้วยนะ ล่วงเกินไป 3 โยชน์ แม้เพียงเส้นผมนะ ปลายผมเนี่ย แม้เพียงปลายผม ปลายเส้นผม อาปัตติง อาปัตติญจะ อาปัจจติ ต้องอาบัติด้วย สีมาจะ อสีมาวโหติ สีมาก็ไม่จัดเป็นสีมาด้วย สีมาก็ไม่จัดเป็นสีมาด้วย โอเค ก็ถึงหน้า 130 นะ เดี๋ยวคืนนี้มาแปลกันต่อนะครับ ขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ